คุณคงรู้จักนาซี แต่คุณอาจจะยังไม่รู้จักหน่วยรบพิเศษของนาซี วันนี้ต้องเล่าจะพาคุณไปรู้จักหน่วยรบพิเศษของนาซีกันครับ หน่วยรบพิเศษของนาซีในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง นั้นมีอยู่หลากหลายหน่วย ที่ทำหน้าที่เฉพาะ เช่น การจารกรรม การจู่โจมพิเศษ หรือการต่อต้านการก่อวินาศกรรม โดยหน่วยที่มีชื่อเสียงได้แก่ กองทัพเยอรมันแวร์มัคซึ่งจะประกอบด้วยสามเหล่าทัพได้แก่ หนึ่ง ทัพบก Deutsches Heer สอง ทัพเรือ Kriegsmarine สาม ทัพอากาศ Luftwaffe โดยมีกำลังพลทั้งสิ้นประมาณ สิบสาม ล้านนาย สี่ เกสตาโป ตำรวจลับของนาซี ห้า บรันเดนบูร์ก หน่วยข่าวกรองทหารเยอรมัน หก Fallschirmjäger พลร่มของนาซี เจ็ด Waffen เอส เอส Commando Unit แปด Abwehr หน่วยข่าวกรองทหาร และวันนี้ต้องเราจะพาคุณไปรู้จักกับหน่วยต่างๆของนาซีกันครับ หนึ่ง กองทัพบกเยอรมัน กองทัพบกเยอรมันหรือหน่วย Deutsches Heer นั้นมีชื่อเสียงในเรื่องของความแข็งแกร่ง อดทน และการใช้ยุทธศาสตร์ที่ล้ำยุค โดยมีหน้าที่หลักในการรบภาคพื้นดิน รวมถึงการทำลายอาคารและสิ่งกีดขวางต่างๆ เช่นการวางระเบิด หรือสะพาน และทำลายตึก รวมถึงการสร้างทางให้กับกองทัพ หน่วยเฮียจะเคลื่อนพลด้วยเท้าและม้าในช่วงแรก และมีกำลังพลสูงสุดอยู่ประมาณ หกถึงเจ็ด ล้านนาย โดยมีอดอล์ฟ ฮิตเลอร์เป็นผู้บัญชาการสูงสุด เฮียนั้นจะไม่ใช่หน่วย Waffen เอส เอส แต่ก็มีส่วนร่วมในอาชญากรรมสงคราม โดยร่วมกับกลุ่มไอซัส หน่วยสังหารมวลชนของ เอส เอส ในการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวยิว และละเมิดอนุสัญญาเจนีวาในการจับเชลยศึกของโซเวียต หน่วยเฮียนั้นมีการจัดกองกำลังพลไว้ดังนี้ หนึ่ง Heeresgruppe คือหน่วยกองกำลังหลายกองพล มีปฏิบัติการหลักคือตั้งแนวรบในรัสเซีย สอง Army คือหน่วยกองกำลัง สองถึงสี่ กองพล มีภารกิจในการลาดตระเวน สาม Korps คือกองกำลังหลายๆหน่วยมารวมกันเพื่อปฏิบัติภารกิจควบคุมการรบในพื้นที่เฉพาะ สี่ Division คือกองกำลังเฉพาะหน่วย เช่น ทหารราบ หน่วยรถถัง หน่วยยานยนต์ ทหารภูเขา พลทหารปืนใหญ่ ตำรวจทหาร ทหารพลร่ม และทหารช่าง ที่มีความสามารถพิเศษทางด้านวิศวกรรมในการสร้างสะพานและวางระเบิด หน่วยเฮียมีบทบาทสำคัญในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า ในการบุกโปแลนด์ที่เป็นจุดเริ่มต้นของสงครามโลกครั้งที่สอง ยึดฝรั่งเศส เดนมาร์ก นอร์เวย์ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ บุกสหภาพโซเวียต Operation Barbarossa ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด สอง Kriegsmarine Kriegsmarine หรือกองทัพเรือของนาซีในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า ถึง หนึ่งพันเก้ ร้อยสี่สิบห้า มีผู้บัญชาการสูงสุดคือพลเรือเอกเอริช เรเดอร์ คริกส์มารีนมีบทบาทในทะเลเหนือ ทะเลบอลติก มหาสมุทรแอตแลนติก และทะเลเมดิเตอร์เรเนียน โดยจะถูกแบ่งออกเป็นหน่วยย่อยๆได้แก่ ยูบูตวาฟา หน่วยเรือดำน้ำที่ทำหน้าที่ลอบโจมตีเรือศัตรูในมหาสมุทรแอตแลนติก อูเบอร์วอสเซอร์ไรเทน หน่วยเรือผิวน้ำ จะประกอบไปด้วยเรือประจันบาน เรือลาดตระเวน เรือพิฆาต เรือเร็วโจมตี ใช้ปฏิบัติภารกิจตามแนวชายฝั่งแอตแลนติกและช่องแคบอังกฤษ สาม คาโซไนเทรารี ปืนชายฝั่ง ใช้ป้องกันชายฝั่งเยอรมันและพื้นที่ที่เยอรมันยึดครอง สี่ Marine Fire หน่วยบินของกองทัพเรือ อยู่ภายใต้กองทัพอากาศลุกวาฟา ใช้ในการลาดตระเวนและต่อต้านเรือดำน้ำ คริกส์มารีนได้ทำยุทธการสำคัญไว้ได้แก่ หนึ่ง Battle of the Atlantic ยุทธการแอตแลนติก ในการไล่ล่าเรือสินค้าของศัตรู โจมตีเพื่อตัดเส้นทางการส่งเสบียงระหว่างอเมริกาและอังกฤษ ใช้เรือดำน้ำโจมตีฝ่ายเรือสัมพันธมิตร ทำให้สูญเสียเรือไปเป็นจำนวนมากในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม และจมเรือ เอช เอ็ม เอส Hood ของอังกฤษได้ และปฏิบัติการ Operation Weserübung การบุกนอร์เวย์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ถูกใช้ในการส่งกำลังพลและยึดเมืองท่า เช่น ออสโล และนาวิก สาม ลุกวาฟา ลุกวาฟาหรือกองทัพอากาศนาซีถูกก่อตั้งขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า โดยการฟื้นฟูจากสนธิสัญญาแวร์ซายน์หลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง โดยมีผู้บัญชาการหลักคือแฮร์มัน เกอริง ลุกวาฟาจะประกอบไปด้วย Fliegerkorps หน่วยใหญ่ของกองกำลังทางอากาศ Flieger Division หน่วยย่อยหรือฝูงบินในภารกิจเฉพาะ Geschwader ฝูงบินหลักบินตามภารกิจ เช่นฝูงบินขับไล่ Messerschmitt บี เอฟ หนึ่งเก้าศูนย์ Focke-Wulf เอฟ ดับเบิลยู หนึ่งเก้าศูนย์ ฝูงบินทิ้งระเบิด Heinkel He หนึ่งหนึ่งหนึ่ง Junkers Ju แปดสิบแปด ฝูงบินโจมตีทิ้งดิ่ง Junkers Ju แปดสิบเจ็ด Stuka และฝูงเครื่องบินขับไล่หนัก Messerschmitt บี เอฟ หนึ่งหนึ่งศูนย์ ลุกวาฟาได้สนับสนุนยุทธการ Blitzkrieg หรือสงครามสายฟ้าแลบ ในการช่วยกองทัพเฮียโจมตีทางอากาศ เพื่อทำลายเส้นทางรถไฟ คลังเสบียง และค่ายทหาร รวมถึงยุทธการ Battle of Britain ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ในการทิ้งระเบิดที่ลอนดอน และเมืองต่างๆของอังกฤษ ทำลายกองทัพอากาศอังกฤษ อาร์ เอ เอฟ และทำลายขวัญกำลังใจของพลเรือน สนับสนุนกองทัพบกในการลุกรานรัสเซีย กองทัพลุกวาฟาได้สร้างความเสียหายอย่างร้ายแรงในช่วงสงครามด้วยการทำลายเมืองทั่วโปแลนด์ ฝรั่งเศส อังกฤษ และรัสเซีย และส่งผลให้เยอรมันเร่งพัฒนาเทคโนโลยีทางอากาศในช่วงสงคราม Messerschmitt เอ็ม อี สองหกสอง เครื่องบินเจ็ตลำแรกของโลก สี่ เกสตาโป เกสตาโปหรือ Geheime Staatspolizei ตำรวจลับแห่งชาติ เกสตาโปคือตำรวจลับทางการของนาซีเยอรมัน และในประเทศยุโรปที่ถูกเยอรมันยึดครอง ถูกก่อตั้งขึ้นโดยแฮร์มันเกอริงในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม โดยทำการประสมประสานหน่วยงานตำรวจจากเมืองต่างๆของปรัสเซียเข้าไว้ด้วยกัน ต่อมาในวันที่ ยี่สิบ เมษายน ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสี่ เกสตาโปถูกส่งต่อไปยังหน่วยชุตสตัฟเฟล เอส เอส ที่มีไฮนริช ฮิมเลอร์เป็นอธิบดีตำรวจและผู้นำคือฮิตเลอร์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหก เกสตาโปจึงกลายเป็นหน่วยงานระดับชาติแห่งหนึ่ง หน้าที่หลักของเกสตาโปคือปราบปรามฝ่ายตรงข้าม เช่นผู้เห็นต่างทางอุดมการณ์ นักวิชาการ นักเคลื่อนไหว องค์กรนักบวชและศาสนา ประชากรชาวซินติ และโรมา ผู้พิการ พวกรักร่วมเพศ และชาวยิว ตรวจสอบหนังสือพิมพ์ หนังสือ และการแสดงออกใดๆ ที่อาจเป็นภัยต่อพรรคนาซี สอง ควบคุมประชาชนในประเทศ โดยใช้สายลับ และเครือข่าย แฝงตัวเข้าไปในชุมชน เพื่อแจ้งเบาะแส จับกุมและตรวจสอบผู้ต้องสงสัย โดยไม่ต้องมีหมายศาล สาม กวาดล้างชาวยิว และช่วยดำเนินการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ รวมถึงรวบรวมชาวยิว ส่งไปยังค่ายกักกัน และค่ายมรณะ ปราบปรามกลุ่มต่อต้านในเยอรมัน และประเทศที่นาซียึดครอง สี่ ปฏิบัติการต่อต้านการจารกรรม ตรวจสอบและสกัดกั้นสายลับจากฝ่ายสัมพันธมิตร เกสตาโปได้ปราบปรามกลุ่ม เอส เอ และฝ่ายตรงข้ามในพรรคนาซี ในเหตุการณ์ Night of the Long Knife ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสี่ จับกุมฮานและโซฟีซอล ในเหตุการณ์ White Rose Case ที่นักศึกษาแจกใบปลิวต่อต้านฮิตเลอร์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม จับกุมและทรมานผู้เกี่ยวข้องแผนลอบสังหารฮิตเลอร์ในเหตุการณ์ July Twenty-fourth ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ เกสตาโปมีบทบาทที่สำคัญในพรรคนาซีจนกระทั่งสงครามยุติลง เกสตาโปได้ถูกประกาศให้เป็นองค์กรอาชญากรรมโดยศาลทหารระหว่างประเทศ ไอ เอ็ม ที ได้ตัดสินลงโทษด้วยการประหารชีวิตสมาชิกเกสตาโประดับสูงหลายคน ห้า บรันเดนบรูก บรันเดนบูร์กหรือหน่วยรบพิเศษของนาซีในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง มีภารกิจลับเช่นการแทรกซึม การจารกรรม และการก่อวินาศกรรมหลังแนวข้าศึก ซึ่งจะคล้ายกับหน่วยคอมมานโด หน่วย เอส เอ เอส และสเปซนาด บรันเดนบรูกก่อตั้งขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า โดยหน่วยข่าวกรองทหารของเยอรมัน Abwehr มีผู้นำสูงสุดคือ ทีโอดอร์ ฟอน ฮิปเพิล ขึ้นตรงต่อหน่วย Abwehr บรันเดนบรูกมีภารกิจหลักคือการแทรกซึมและจารกรรมด้วยการปลอมตัวเป็นทหารหรือพลเรือนของศัตรูเพื่อลอบเข้าไปเก็บข้อมูลและวางแผนเปิดทางให้หน่วยหลัก รวมถึงการก่อวินาศกรรม ทำลายสะพาน ถนน สายโทรศัพท์ ฐานทัพ และสนามบิน บรันเดนบรูกมีปฏิบัติการสำคัญดังนี้ หนึ่ง แทรกซึมในโปแลนด์ในปี หนึ่งพันเก ก้าร้อยสามสิบเก้า สอง ยึดสะพานและศูนย์การสื่อสารในฝรั่งเศสในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ สาม สนับสนุนการลุกรานยูโกสลาเวียและกรีกในคาบสมุทรบอลข่านในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า Brandenburg ถูกลดบทบาทและถูกผนวกเข้ากับหน่วย Waffen เอส เอส และหน่วยทหารราบปกติในช่วงสุดท้ายของสงคราม และถูกยุบไปในที่สุด หก Fallschirmjäger Fallschirmjäger หรือหน่วยพลร่มของนาซี ถูกก่อตั้งขึ้นโดยนายพลและผู้นำเคิร์ก สติลเดนในช่วงปลายทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ก่อนสงครามโลกจะเริ่มขึ้น ซึ่งถือว่าเป็นหน่วยพลร่มยุคแรกของโลก โดยมีภารกิจในการจู่โจมทางอากาศในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง โดยสังกัดกองทัพอากาศเยอรมันลุวาฟา และได้รับฉายาว่า The Green Devil Fallschirmjäger มีหน้าที่หลักคือการจู่โจมทางอากาศ Airborne Assault โดยกระโดดร่มเข้าสู่พื้นที่ศัตรูเพื่อล้อมจากด้านหลัง และเปิดทางให้กองกำลังภาคพื้นดินบุกเข้ามา สอง กระโดดร่มเพื่อยึดจุดยุทธศาสตร์สำคัญเช่นสนามบิน สะพาน ป้อมปราการ และจุดการสื่อสาร โดยไม่ต้องใช้กองกำลัง สาม ใช้เป็นกองกำลังเคลื่อนที่เร็วในการโจมตีกลับ Fallschirmjäger ได้ทำภารกิจสำคัญเช่น การเข้ายึดป้อม เอเบน เอ็ม อาร์ เอล ในเบลเยียม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ สอง ยุทธการที่เกาะครีกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด สาม ป้องกันเขามอนเตกาซิโนในอิตาลีอย่างกล้าหาญในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ สี่ จับตัวมุสโสเลนีร่วมกับออตโตสกอร์เซนีในปฏิบัติการลับช่วยผู้นำอิตาลีในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ เจ็ด Waffen เอส เอส Commando Unit Waffen เอส เอส Commando Unit หรือหน่วยล่าสังหาร คือหน่วยรบพิเศษในกองกำลังกองทัพภาคสนาม มีชื่อเสียงในด้านการลอบสังหาร การก่อวินาศกรรม จับกุมบุคคลสำคัญ แทรกซึม และสงครามจิตวิทยา Waffen เอส เอส Commando Unit ถูกก่อตั้งโดย ออตโต สเกอร์เซนี ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม โดยมีภารกิจดังนี้ หนึ่ง Operation Oak ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม สอง Operation Great ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ สาม Operation Thunderforce ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ โดยการยึดอำนาจรัฐบาลฮังการีไม่ให้ถอนตัวจากฝ่ายอักษะ แปด Abwehr Abwehr หรือ Abwehr der Wehrmacht หน่วยข่าวกรองทางทหารของนาซี ถูกก่อตั้งขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ มีผู้บัญชาการสูงสุดคือพลเรือเอกวิลเฮล์ม คานาลิส ที่ได้รับการไว้วางใจจากฮิตเลอร์ โดย Abwehr จะอยู่ภายใต้การควบคุมของรัฐบาลฮิตเลอร์ ในสังกัด Oberkommando der Wehrmacht โอ เค ดับเบิลยู ของกองบัญชาการสูงสุดกองทัพ มีภารกิจในการสอดแนม ปฏิบัติการลับ ข่าวกรองเชิงกลยุทธ์ และภารกิจลับทั่วโลก หน่วย Abwehr มีหน้าที่สำคัญคือต้องรวบรวมหน่วยข่าวกรองทางทหาร เช่นความเคลื่อนไหวของกองทัพสัมพันธมิตร ส่งสายเข้าไปแทรกซึมและสอดแนมในประเทศของศัตรู วางแผนก่อวินาศกรรม ปลอมแปลง และบ่อนทำลาย ตรวจสอบและปราบสายลับของข้าศึก ร่วมมือกับหน่วยพิเศษเช่น Brandenburg หน่วยจู่โจมลับ หน่วย Abwehr จะถูกแบ่งออกเป็น สาม แผนกคือ Abwehr หนึ่ง สายลับและข่าวกรองทั่วไป Abwehr สอง ปฏิบัติการลับ การก่อวินาศกรรม การจารกรรม หน่วยคอมมานโด Abwehr สาม การป้องกันการจารกรรม โดยมีภารกิจสำคัญคือปฏิบัติการในสเปน ตุรกี และตะวันออกกลาง โดยการแฝงสายลับ และปล่อยสายลับเข้าสหรัฐ เพื่อสอดแนมแผนยุทธศาสตร์และทำลายโรงงาน รวมถึงปล่อยข่าวลวงให้สัมพันธมิตรเบี่ยงเบนเป้าหมาย เช่นก่อนยุทธการบาบารอสซา จุดจบของหน่วย Abwehr ได้เริ่มจากความขัดแย้งกันของผู้นำ โดยผู้นำฮิมเลอร์ต้องการควบคุมหน่วยข่าวกรองแทนพลเรือเอกวิลเฮม คานาลิส และต่อมาในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ ได้มีการพยายามลอบสังหารฮิตเลอร์ โดยพลเรือเอกวิลเฮม คานาลิส และเจ้าหน้าที่อีกหลายคนถูกจับได้ว่ามีเอี่ยว Abwehr จึงถูกยุบโดยฮิตเลอร์ และย้ายอำนาจไปยัง เอ็ม วี ไอ ของ อาร์ เอส เอช เอ เอส ดี เป็นยังไงกันบ้างครับกับเรื่องราวของหน่วยรบพิเศษของนาซี ที่วันนี้เรานำมาเล่าให้ฟัง ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเราได้ทำคลิปดีๆอย่างนี้ออกมาอีกเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณครับ